สวัสดีค่ะ FC ช่องสาวกุหลาบค่ะ FC สมิงไพรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวกุหลาบสิพามาเบิ่งอ้ายแก้วมาพากย์เสียงค่ะ ตอนที่ 18 ซีซั่น 4 ตอนที่ 18 ค่ะ ตอนนี้ก็สิเป็นตอนของเพิ่นว่าเถาะไป แล้วก็อานุภาพของตะกรุดโทนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวสปอยส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวไปรับชมกันว่าอ้ายแก้วเลามาใส่เสียงสิมีความสนุกสนานเฮฮาจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ไป
มันสิมีไผมาลักอยู่บ่
ว่าคันแก้วเฝ้า เฝ้าม้านะ
ย้านม้าเสีย
เออ ย้านม้าเหี่ย ม้านี่แปลงลูกไฟ ไหวอยู่บ่ล่ะพ่อเจ้า
ไหวอยู่บ่ล่ะพ่อเจ้า
คันมันมีหลายคนก็บ่คือ ให้เจ้าออกมาก่อนเด้อ
คันมันมีหลายคนคันบ่คือ ให้เจ้าออกมาก่อนเด้อ
มันมีเพลงมาเป่าอีกอันหนึ่ง ยังเพลงอีกเด้
เงียบบ่ได้แล้วเป่า
เพลงหยัง
ต้องได้ร้อง
คือว่าเก่งอยู่บ่แม่นบ่เรื่องมิกเรื่องหยัง เฮ็ดซอยแม่เด้อ ร้องไปจั่งใดก็เฮ็ดให้มันม่วนๆ เอา
คันมันมีหลายคนคันบ่คือ ให้เจ้าออก
เออ ร้องออกไปตามสไตล์นะ มันบ่ต้อง เป็นลงไป ไปร้องไปเลย
อยู่ดอนนี่แม่นบ่ โอ้ เจ้านี่ก็โพดเนาะ พ่อฮีโน่
บ่เป็นตาอยู่นำกันเด้เนาะ สองคนนี่เนาะ บ่เคยสำบายจักเทื่อ
อยู่นำกันยามใดบรรลัยยามนั้น
โอ้ โอ้ เจ้า
เราเรียนเพื่อน ไป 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 ไป
ได้ยินเสียงปืนแล้ว
ไปแบบเรา ไป ไป ไป
หึ ไปแม่บักหล้าเฮา ไป ไป ไป
เอ้า
ไปแม่บักหล้าเฮา
หึ ไปแม่บักหล้าเฮา ไป ไป ไป
หลายคนอยู่ตัวนี้ เข้าสถานการณ์แล้วเด้อ
โอ้ สุหลายคนอยู่ตัวนี้ ห้องไง
โอ้ สุหลายคนอยู่ตัวนี้
มึง
มึง
มึงสิยิงปืน
มึง
หลาน กัดเขียวนำ
มึง หือ
เฮ้ย ไม่สั่น
หือ
บอกว่าเราขี้โม้สิแตก
บักนั่นเนี่ยนี่ มึงสิไปไส
มึงสิไปไส
บักนั่นเนี่ยนี่ มึงสิไปไส
แล้วเอาคลิปเมื่อวานตัดลงช่องยูทูบ
สิไปไส
เฮ้ย ไม่นะไป ฮะ นะ
หือ
เสียงหมาแล่นนำเลยเด้อ เสียงหมาแล่นยิงกันไล่ครับ
มึงล็อกบ่ บักนั่นเนี่ยนี่ มึงสิไปไส
ยินเขายิงสวนเจ้าอยู่ซั่น
ก็ได้ยินเสียงปืนเขาอยู่ซั่น
คือได้ยินเสียงปืนเขาอยู่ซั่น
มา มา มา
มา มา เอาเชือกมานี่พ่อ ข้อยสิจูง
มา มา เอาเชือกมานี่พ่อ ข้อยสิจูงดอก
มามามา
มามามา
ก็สิโจงบอกมามามา เขามาครับแรกคือถือเบียร์มาสักก่อนเนี่ย ถือเบียร์เว้าโซเดกันได้ที่สักก่อนได้ยังจะนั่นไหน
นั่นล่ะคักเนาะ
อืม
เป่ามักแต่จั่งซั้นล่ะประเภทถือเหล้าถือเบียร์มานี่
โอ้ยเว้า ความหนึงนี่เป็นร้อยรอบบาทเนี่ยเว้าข้างตกโปกเลกโปกเลกอยู่
ก็เอาเป็น character แล้วเขาจะเกิดคิดว่าเป็นสันเนาะ
เวียดถือเหล้าถือเบียร์มาเป่าแล้วมักเป็นอีหลี
คันเขามาบ้านนาเพียงก็บอกเขาแหน่เด้อพ่อผู้ใหญ่เด้อ
ให้เป็นหูเป็นตาช่วยกันเด้อพ่อ
ให้เป็นหูเป็นตาช่วยกันแหน่เด้อพ่อ
พ่อผู้ใหญ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกพ่อผู้ใหญ่ กลับ
บ่เป็นหยังดอกพ่อผู้ใหญ่กลับไปนี่จั่งสิไปสร้างกันดอก
บ่เป็นหยังดอกพ่อผู้ใหญ่ กลับไปนี่จั่งสิไปสางกันดอก
นอนอยู่ห้องพยาบาลพุ่นแหล้ว
ตอนนี้เครื่องเรื่องตอนนี้ผู้เดียว
นอน
แม่น
แต่ก็ยังว่าบักแก้วมาเลย
ผู้เดียว
สี่ซีนเนาะ
ยังอีกนี่ยังเหลืออีกนี่ เอาเสียยังเหลืออีกนี่ไปขาเขาอีกนี่ ยาวเลยเถอะไป
นี่ก็ไปคุยกับแสงดาว
เออ
อันนี้คุยกับแสงดาวว่านี่
ไปคุยกับแสงดาว
หนีไป
เออ เอ้า คันว่าจั่งซั้นอ้ายก็เซาห่วง
แต่ว่าคันจะเข้าไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน
อ้ายก็เศร้าห่วงนั่นน่ะ ห่วงแม่นห่วง เออเอาคันว่าจังซั่นอ้ายก็เศร้าห่วง
เออ เอ้า คันว่าจั่งซั้นอ้ายก็เซาห่วง
คือเขาตายนั่นจ้ะ
เศร้าห่วง
ห่วง
เนี่ย
เอาล่ะมันสิแป้งบัดทีนี้ คันเว้าบ่ได้คือเว้าบ่ได้เลยบอกซื่อๆคันเป็นครูเว้าคือ
เนี่ย
ไปทั่วทีปทั่วแดนแน่นอน
ความซัวเนาะ
เออ เอ้า คันว่าจั่งซั้นอ้ายก็เซาห่วง